แล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Muyong Piece นะครับผมซึ่งอัปเดตนี้เป็นอัปเดต 5.1 นะครับโดยในคลิปนี้นะครับผมเขาได้เพิ่มของมาใหม่นะนั่นก็คือ ไอเป็นทางด้านของโอบิโตะ Baton V3 นะครับผมโอ้โหมีตั้งหลาย V จัดนะ โอเคนะครับผมมาซึ่งวิธีทำนะของที่เราต้องเตรียมนะครับคือสิ่งแรกคือ Red Eye Red Eye ในแผ่นนี้นะครับผมจะหาได้ จากไอ้นี่นะครับให้เราไปที่เกาะแคนดี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราใช้ portal ไปก็ได้ครับผมให้เราใช้ portal นะครับผมไปเกาะแคนดี้นะนี่มันจะมีเขียนว่า Candy Island นะครับพอเรามา Candy Island แล้วนะครับผมให้เรานะ ไปหาซื้อไอ้นี่นะครับผมทางด้านของบิโตกิฟโอกิฟโอบิโตนะครับผม ซื้อมานะครับผมนี่ซื้อจากตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ จะใช้ 1,000 ล้านเบลีนะครับผมพอเราได้มาแล้วใช่ไหม ให้เรานะครับผมเสกบอสไปเลยนะนี่ก็จะเสกรัวๆอุ้ยเป็นโอบิโตะตัวใหญ่เลยนะครับ ก็ยิงโอบิโตะไปนะ โดยจะมีโอกาส drop ในทางด้านของ Red Eye นะครับไอตรงนี้นี่จะมีโอกาส drop ทางด้านของ Red Eye แล้วก็ออสคามุยนะครับผม นี่ก็ตีไปเรื่อยๆถ้ามัน drop Red Eye กับออสคามุยมาแล้วใช่ไหม สิ่งต่อไปที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือกิฟโอบิโตะนะครับกิฟโอบิโตะก็ซื้อมาอีกอัน กดซื้อปุ๊บมาอีกอันใช่ไหมก็เก็บเข้ากระเป๋านะครับมันจะเป็นกิฟโอบิโตะนะแล้วก็หา orb red กับ orb yellow ใช่ไหม เดี๋ยวไปหา orb red กับ orb yellow นะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปเกาะแรกนะครับผมนี่มุ่งหน้าไปเลยนะครับผม พอเรามุ่งหน้ามาถึงเกาะแรกใช่ไหมครับ จะมีบอสไฟเกิดบนนู้นนะจะ drop orb red กับ orb yellow นะครับผมหรือว่าจะสุ่มตรงนี้ก็ได้นะนี่สุ่มตรงนี้ปึ๊บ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 เราก็สุ่มไปนะครับผมจะมีโอกาส drop ในทางด้านของ orb red แล้วก็ orb yellow นะครับนี่ได้ orb yellow แล้วก็มี drop ไอ้นี่ด้วยนะครับผมเป็นทางด้านของ blue eye นะนี่ดวงตาสีฟ้านะครับผม ต่อไปนะครับที่เราต้องเตรียมก็คือโอบิโตะ meat ใช่ไหม โอบิโตะ meat นะครับถ้าเราไปที่เกาะแคนดี้ใหม่นะครับผมสำหรับโลกหนึ่งนะเดี๋ยวมีโลกสองไปต่อด้วยนะครับ ให้เราไปเกาะแคนดี้นะครับผม โดยพวกแคนดี้แมนหรือเปล่า ใช่ไหม จะมีโอกาส drop ทางด้านของโอบิโตะ meat นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนโอเคนะครับผมก็จะมี drop ในทางด้านของ โอบิโตะ meat นะนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมไอพวกมอนพวกนี้นะใช้ skill กว้างๆนะสาดๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ Red Eye Blue Eye แล้วก็ Orb Red กิฟโอบิโตะ แล้วก็ orb Yellow โอบิโตะ meat นะครับก็ให้เรามุ่งหน้าไปที่โลก2เลยนะครับผมไปหาของที่โลก2ต่อยาวๆโอเคครับผมมาต่อมานะครับผม wood กับ hardwood นะครับผมให้เรานี่ wood จะหาได้จากไอมอนตรงนี้นะครับผมนี่ ก็ตีไปนะครับผมมันจะ drop wood นะพอมัน drop มาปุ๊บใช่ไหมนี่มันกำลังตี drop ใช่ โอเคพอมัน drop มาแล้วใช่ไหมครับผมให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะต้นไม้ยักษ์ต่อเลยนะครับผมโดยจะอยู่ประมาณเกาะบอสนะครับแล้วก็เกาะอีเวนต์นะให้เรามุ่งหน้าตรงไปเลยนะนี่จะเจอกับเกาะต้นไม้ยักษ์นะครับผมโดยไอ้พวกมอนนะในเกาะนี้นะครับจะ drop ในทางด้านของ hardwood นะนี่ตรงนี้นะครับผมจะ drop hardwood 10%นะครับให้เราใช้ skill atomic กวาดๆไปก็ได้นะแล้วก็มีบอสโกโจนะครับผมอ่ะขอไม่เน้นตรงนี้โอเคนะครับผมสำหรับโลก2น่าจะมีประมาณนี้นะครับแค่ wood กับ hardwood นะครับผมสำหรับโลก2นะ พอเรามี hardwood กับ wood ธรรมดาแล้วใช่ไหมให้เรานะครับตรงไปที่เกาะไอ้นี่นะเกาะ dungeon นะครับผมนี่ให้เราตรงไปที่เกาะแดงๆตรงนู้นเลยนะครับไป โอเคนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะพอเรานะครับมาถึงเกาะดันแล้วใช่ไหมให้เราเดินลงไปเลยนะครับผมรอสัก20วินะรอก่อน โอเคนะครับผมคุณผู้ชมนะพอเรามาดันแล้วใช่ไหมให้เราโหวตโอบิโตะยูชิฮะนะครับผมนี่ โดยจะมีบอสโอบิโตะเกิดตรงนี้นะครับผมนี่ให้เรานะครับตีไปเลยนะอ่ะ พอมันเดสมอลเล่นะครับผมจะมีโอกาส drop ในทางด้านของออส limited แล้วก็โอบิโตะ hair นะครับผม โดยจะตก2อย่างนี้นะออส limited จะมีโอกาสประมาณ 10% นะครับส่วนโอบิโตะ hair จะมีโอกาส 1% นะ โอเคเรามี Red Eye ออสคามุยแล้วก็ออส limited แล้วก็ Blue Eye แล้วก็ออส red แล้วก็กิฟโอบิโตะแล้วก็ hardwood แล้วก็ wood แล้วก็โอบิโตะ hair แล้วก็ออส yellow แล้วก็โอบิโตะมีนะครับให้เรานะมุ่งหน้าไปที่โลก2เลยนะครับผมเพื่อทำโอบิโตะเลยนะ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมนะพอเรามาโลก2แล้วใช่ไหมนะครับให้เราตรงไปที่เกาะแวมไพร์นะโดยจะมีรูปปั้นยืนอยู่นะครับประมาณ4รูปปั้นกว่านะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็มุ่งหน้าไปที่รูปปั้นได้เลยตรงรูปปั้นระหว่างช่องตรงกลางตรงนี้นะครับผมจะมีโอบิโตะยืนขายอยู่นะครับผมซึ่งเป็นกระบองโอบิโตะ V3 นะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอ่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคือโอบิโตะ hair ซึ่งหาได้จากในดัน Blue Eye สุ่มเอา Red Eye ก็ไปตีบอสโอบิโตะในเกาะแคนดี้นะครับผมส่วนออสคามุยก็ไปตีได้จากบอสโอบิโตะในเกาะแคนดี้นะครับผมแล้วก็มีออส limited นะครับที่ได้จากการลงดันกิฟโอบิโตะที่ได้จากการซื้อโอบิโตะมีที่ได้จากการสุ่มนะครับหรือว่าการตีมอนธรรมดาแล้วก็ wood นะครับที่ได้มอนจากโลก2เกาะแรกนะแล้วก็ hardwood นะครับเกาะต้นไม้ใหญ่นะจะมีมอนอยู่นะแล้วก็ออส red ออส yellow 1 ทีเบรีนะครับผมเรามีอยู่9ทีนะอ่ะแล้วก็ 500K gem นะครับหรือว่า 500,000 gem นะครับแล้วก็ต้องมีโอบิโตะ Baton V1 V2 นะครับผมดูอ่านซึ่งผมได้สอนแล้วนะครับว่าโอบิโตะ Baton V1 V2 นะครับผมได้สอนไว้ในคลิปแล้วนะลองไปหาดูในช่องผมได้นะครับผมเพื่อ support ช่องหน่อยนี้หน่อยนะ พอเรามีครบแล้วนะครับผมก็กดไปที่โอบิโตะ Baton V3 เลยนะโอเคเอาออกมาเลยครับ red ออคามุยออส limited ออส blue ออส yellow red eye hardwood wood โอบิโตะ hair ออส yellow นะครับผมพอเรามีครบแล้วนะก็กดซื้อไปได้เลยนะครับนี่ you got โอบิโตะ Baton V3 นะครับซึ่งมาดูกันนะครับว่าโอบิโตะ Baton V3 skill จะเป็นยังไงนะอาจจะเวอร์วังแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปรีวิวโชว์เลยแล้วกันนะจ๊ะไปครับผมมาโอบิโตะ Baton V3 โอ้โหมีอยู่4 skill เลยนะครับผมหน้าตากระบองก็จะเป็นการถือแบบนี้นะมีรูปหน้าโอบิโตะเต็มเลยนะครับผมมา skill Z กันเลยนะครับผมปุ่ม skill Z เป็นการหายตัวแล้วก็พุ่งลงมาอุ้ยโคตรเท่ เอาไหมปุ้มโอ้ย เอาไหมเอาไหมครับเอาไหมฟุ้ง มันต้องบังคับทางใช่ไหมอันนี้ผมบังคับไปตรงนู้น <laughs> มันซูมเหรอ ทำไมมันตีสุกุระไม่โดนเลย <laughs> อะไรวะนี่เอาใหม่เอาใหม่ปุ้มอ้าวรีวิวไม่ได้ครับน่าจะเป็นการกระโดดทุ่มลงมานะเดี๋ยวดูชัดๆอีกทีนะครับผมไม่ได้ดูจากระยะไกลการหายตัวแล้วก็ตุ้มกระโดดลงมาเนตรวงแหวนวงแหวนยักษ์เลยนะครับมาดู skill X skill X ปึ้ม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 เป็นการยิงดินออกไปนะครับผมเป็นการยิงดินออกไปนะ damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม skill C ต่อเลยแล้วกันนะครับผมปึ้ม skill C เป็นการหยิบดินออกมาจากพื้นนะครับพูดดินเต็มเลยอะไรวะนี่ แล้วก็ทำ damage นะครับถือว่าแรงอยู่นะสำหรับพวก AOE หรือว่ารวบมอนนะมาดู skill V กันนะครับ ตุ้มอะไรอะ cutscene ตัวเสียงนี่มีไหมมีเสียงไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเพลงเพลงเพลงไม่มีเสียง อุ้ย อะไรครับนี่ท่านผู้ชมมันเป็นการเปิดร่าง เฮ้ย รี skill แม่ เชี่ยเปิดร่างเฮ้ยแล้วตอนเปิดร่างวิ่งชนได้เลย เชี่ยไม่ว่าเกินไปแล้วคุณผู้ชม อู้ อะไรนี่สร้างอาณาเขตกระจกอะไรอีกอะเปลี่ยน skill ด้วยนะครับผม เฮ้ยสร้างอาณาเขตอะไรวะ โอ้ยไม่แน่รู้หรอมา นี่มันกลางอาณาเขต เออ เออ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนละกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับช่องนี้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ see จึกจึกตึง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 
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ KunOak คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ